สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากเลยนะคะทำง่ายๆนะคะ ขอบคุณแบบสวยๆจากพระชันชัยภูริยาโนค่ะ ดอกนี้สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมริบบิ้นเป็นเบอร์2นะคะ ขนาดความยาวนะคะแม่นิดตัดมาเผื่อไว้เลยนะคะที่120เซนติเมตรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเหลือเยอะค่อยลดความยาวลงนะคะ ตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้าน หลังจากนั้นเราจะมาพับริบบิ้นค่ะ ให้ด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้นะคะ ตอนสุดท้ายริบบิ้นเราจะได้เหลือเท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มากดให้เป็นรอยพับไว้ด้านนี้ พอได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบน ขั้นตอนถัดไปเราจะทำฐานสีค่ะ วิธีการทำฐานสีง่ายๆนะคะ เตรียมริบบิ้นนะคะ ตรงรอยพับทำเป็นห่วงตรงรอยพับแบบนี้ เส้นที่1ทางซ้ายมือนะคะ เส้นที่2ทางขวามือ เส้นที่1เส้นที่2เอาเส้นที่2นี่ค่ะ คล้องเส้นที่1ไว้แบบนี้ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่า เส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นที่3ค่ะ ตรงรอยพับนำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่2ไว้แบบนี้ เส้นที่4นะคะทำเป็นห่วงตรงรอยพับค่ะนำมาสอดเข้าในห่วงที่1แบบนี้นะคะ ดึงมาให้ได้ประมาณนี้และหลังจากนั้นค่ะ ล้วงเข้าตรงกลางเพื่อควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่3มาไว้ตรงกลางแบบนี้ ในขั้นตอนถัดไปค่ะ ดึงให้กระชับ ขั้นตอนถัดไปแยกริบบิ้นให้เป็น8เส้นค่ะ หยิบเส้นด้านบนนะคะ ฝั่งขวามือพับเฉียงขึ้นมาแบบนี้ เป็นเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่2ด้านบนพับทับลงมา เส้นที่3ซ้ายมือค่ะ พับทับลงมา เส้นที่4ด้านล่างค่ะ พับเฉียงขึ้นมาปลายริบบิ้นนะคะ สอดลอดไปใต้ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ แบบนี้นะ ตรงนี้บิดนะคะ เดี๋ยวเอาออกก่อน นี่แบบนี้นะคะ กดให้เป็นรอยพับไว้เลยค่ะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ วางริบบิ้นลงเพื่อง่ายต่อการหยิบริบบิ้นในขั้นตอนถัดไปนะคะ หยิบขึ้นมาก่อน1เส้นฝั่งทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ โค้งขึ้นมาแบบนี้ เส้นถัดไปเราจะหยิบวนขวานะคะ หยิบวนขวาค่ะ เส้นที่2ค่อยทับขึ้นมา เส้นที่3ค่อยทับขึ้นมา เส้นที่4ค่อยทับขึ้นมา พอด้านบนค่อยทับกันอยู่4เส้นแบบนี้นะคะ จับเส้นด้านในสุดวางลงนะคะเส้นนี้ระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่างนี่นะ เอาไว้ตรงนี้นะ บางคนบอกว่าวางลงไปวางลงอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ต้องวางลงมุมนี้ และหลังจากนั้นนะคะ จับเส้นนี้ยกขึ้นมาค่ะ อย่างนี้นะ พอด้านบนมี4เช่นเคยค่ะ วางลง ล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมี4วางลงค่ะ ล่างขึ้นนะคะ พอด้านบนมี4ค่ะ วางลงแล้วล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมี4วางลงล่างหมดแล้วนะคะ จะเหลือห่วงด้านล่างให้เราสอดริบบิ้น หยิบเส้นด้านในถัดมาค่ะ สอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะ ห่วงนี้นะ สอดไปห่วงแรกค่ะ เส้นถัดมาค่ะ ห่วงแรกกับห่วงที่2แบบนี้นะ เส้นสุดท้ายสอดลอดให้ได้3ห่วงค่ะ สอดเข้าไปลึกๆเลยค่ะ จะลอดได้3ห่วงแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับในขั้นตอนถัดไปทำให้กระชับเข้ามาเป็นผลส้มกลมๆครึ่งลูกนะคะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใส่เหรียญก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่รูปแบบนี้สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ ดึงให้กระชับเป็นผลส้มกลมๆนะคะ ครึ่งลูก พอได้ประมาณนี้นะคะ เราพลิกกลับด้าน เราพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยนะคะ เรามาดึงฝั่งนี้จะได้เร็วขึ้นนะคะ ริบบิ้นจะไม่เด้งกลับเนาะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้กระชับเบาๆนะคะ ให้ได้หน้าตาประมาณนี้นะ เป็นผลส้มกลมๆครึ่งลูกฝั่งนี้นะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำริบบิ้นให้เป็นส้มอีกด้านหนึ่งนะ เดี๋ยวขอดึงอีกนิดนึงก่อนนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับให้ได้เป็นแบบนี้ ไม่แน่นมากนะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ เราเริ่มเส้นนี้นะที่เราจะหยิบ เราจะนับ1นับ2นับ3 เราจะโค้งจากเส้นนี้เนี่ยค่ะ โค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวามาลงตรงนี้นะคะ โดยข้ามริบบิ้น3เส้นด้านบนที่เรานับไว้เมื่อกี้นะ แบบนี้ค่ะ โค้งข้าม3มานะ เส้นถัดไปค่ะ โค้งข้าม3มาเลยค่ะ แบบนี้นะ เส้นถัดไปค่ะ โค้งข้าม3มา แบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ โค้งข้าม3มา แบบนี้ เส้นถัดไปค่ะ โค้งข้าม3มา เหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนแล้วนะคะ เส้นถัดมาเราจะนำมาสอดเส้นนี้นะเส้นที่อยู่ด้านในสุดก็คือเส้นแรกที่เราโค้งข้าม3นั่นเองนะคะ สอดไป1เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาจะสอดลอด2เส้นนะคะ สอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้นค่ะ แบบนี้นะ2เส้น เส้นสุดท้ายสอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น3เส้นค่ะ แบบนี้นะ 1 2 3 เรียบร้อย พอได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้แล้วเราจะมาดึงให้กระชับเป็นผลส้มกลมๆแล้วนะคะ ในรอบนี้ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ เราจะสอดริบบิ้นค่ะ สอดเก็บริบบิ้นโค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนและสอดลอดไปตรงๆ ลอด1ลอด2ลอด3แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ สอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับวนไปเบาๆและหลังจากนั้นค่ะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ จับตะแคงนะคะ ขั้นตอนถัดไปบิดริบบิ้นค่ะ อย่าลืมนะคะ การบิดริบบิ้นให้อยู่ที่มุมนี้นะ จุดตัดมุมนี้ เพราะว่าให้สามารถที่จะสอดเหรียญสอดริบบิ้นได้อีก1เส้นตรงนี้นะ สอดลอดลงไปตรงนี้นะ บิดลง1ครั้งแล้วก็บิดลง1ครั้ง เป็นเกสรบัวธรรมดาค่ะ หลายคนทำเป็นแล้วนะคะ สอดลอดค่ะ สอดลอดเส้นนี้นะ ดึงให้กระชับค่ะ เราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ บิดลงและบิดลงแล้วก็สอดนะคะ ค่อยๆสอดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยนะคะ เราก็มาดึงจากกลีบอันไหนที่ยังไม่ลงเหมือนเพื่อนนะคะ ดึงจากกลีบให้สวยงามนะคะ ในขั้นตอนถัดไปค่ะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้นะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้แล้วสอดเก็บริบบิ้นธรรมดาค่ะ แบบนี้นะ สอดลอดริบบิ้น3เส้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ สอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อย พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ทำเกสรอีกชั้นหนึ่งนะคะ บิดเหมือนเดิมค่ะ จุดตัดเหมือนเดิมนะคะ ให้สามารถสอดได้ค่ะ บิดลง1ครั้ง แล้วก็บิดลง1ครั้งนะคะ บิดลง1ครั้งแบบนี้นะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นมาสอด กลีบถัดมา เกสรถัดมาเลยนะ เห็นไหมเอ่ย เมื่อกี้ตกขอบไปหรือเปล่า เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เมื่อมันได้อย่างนี้เนาะ บิดลง1ครั้ง ให้สามารถสอดได้นะคะ แล้วก็บิดลงอีก1ครั้ง แล้วก็สอดค่ะ สอดกลีบถัดมาเลยนะ ดึงให้กระชับ ทำแบบเดียวกันค่ะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลย เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ บิดลงและบิดลงแล้วก็สอดเข้าไปที่กลีบด้านในนะคะ กลีบด้านในนะ เรียบร้อยค่ะ แล้วรอบนี้พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้สอดเก็บริบบิ้นเช่นเคยนะคะ โค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาและสอดลอดไปตรงๆลอดริบบิ้น3เส้นค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ สอดครบแล้วนะคะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะ ทำ กลีบถัดไปกันก็คือวิธีการนะคะ จับริบบิ้นแบบนี้และบิดขึ้นมาด้านบน อีกทีนึงนะคะ จับริบบิ้นแบบนี้และบิดขึ้นมาด้านบน แล้วโค้งปลายริบบิ้นลง จะได้ปลายแหลมๆอย่างนี้นะคะ ปลายแหลมแบบนี้เราก็กดไว้แล้วเราก็บิดลงอีกหนึ่งครั้ง เราจะข้ามแล้วสอดนะ ข้ามแล้วสอดค่ะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ พยายามนะคะ ผลักขึ้นไปด้านบน จะได้กลีบโค้งๆตรงนี้นะ เส้นถัดไปเหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นแบบนี้บิด แล้วม้วนลง กดไว้ตรงนี้แล้วก็โค้งบิดลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดกลีบถัดมาเลยเป็นกลีบนี้นะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลย สอดไปที่กลีบด้านในนะคะ อย่าลืม แบบนี้นะ สุดท้ายแล้วนะคะ เดินทางมาถึงเส้นสุดท้าย สอดไปที่กลีบด้านในนะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยสวยงามน่ารักมากเลย แบบนี้นะ และในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ พลิกมาด้านนี้นะคะ สอดเก็บริบบิ้นเลยค่ะ อย่างนี้นะ สอดลอด3นะ และทำเป็นแล้วนะคะในรอบนี้ ลอด3ค่ะ ครบเรียบร้อยนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้นะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำกลีบด้านนอกกันค่ะ นี่นะ บิดมาอย่างนี้ โค้งลง แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นลงอย่างเงี้ย แล้วก็สอดเลยค่ะ นี่นะ สอดมาแบบนี้นะ ดึงให้กระชับค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้น ดึงมาทางขวา บิดริบบิ้นออกมาด้านนอกทางขวาอย่างนี้โค้งปลายริบบิ้นลง แล้วโค้งปลายริบบิ้นลงอีกทีนึงนะคะ แบบนี้ แล้วสอดค่ะ แบบนี้นะคะ จัดกลีบไปด้วยเลย แบบนี้ค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ สวยงามมากเลย ถ้าเราสอดเก็บแล้วค่อยมาทำกลีบบัว ตรงนี้จะชิดกันนะคะ แต่ถ้าเราทำกลีบตรงนี้เสร็จแล้วเราขึ้นบัวเหมือนกลีบบัวปทุมมาเลย จะทำให้ตรงนี้เขาห่างกันนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบค่ะ แบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะ ดึงให้กลีบริบบิ้นกระชับเท่าๆกันค่ะ จะได้สวยงามนะ พอได้หน้าตาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปสอดเก็บริบบิ้นธรรมดาค่ะ ง่ายๆเลย เป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันยาวมากเราตัดออกนะ เพราะว่าเราจะสอดเก็บโดยที่แบบไม่ต้องให้ปลายริบบิ้นทะลุขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไม่ได้ตัดออก ให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรพอค่ะ ปลายริบบิ้นจะได้ไม่ต้องทะลุออกไปที่ไหนแล้ว สอดเก็บแล้วเก็บเลยนะคะ ประมาณนี้นะ สอดเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ แบบนี้ โค้งขึ้นมาแบบนี้แล้วสอดเก็บขึ้นไปเลยค่ะ แบบนี้นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นประมาณ3เซนติเมตรจะพอดีมากเลยค่ะ ประมาณนี้นะ โผล่ขึ้นไปนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เรียบร้อยนะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้ หรือสามารถ ใส่ก้าน นะคะ เข้าช่อหรือใส่แจกันไหว้พระได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ